ดีใจเป็นเป็นตาแม่เหรอ ได้เป็นตาแม่เหรอดีใจเหรอ เอ๊ะ ดีใจเอ๊ะดีใจ ไม่ดีใจเหรอดีใจเหรออืมอืมเห็นของเล่นดีใจเหรอฮะ ฮะ เล่นแว่นตาแม่เหรอ ฮะ คึกคักอะคึกคักอะเวลานอนบนที่นอนเนี่ยคึกคัก น่ารักมากเลยลูกไม่ไม่อาจารย์นี้อาจารย์นี้เดี๋ยวแม่ของเล่นมาให้ นี่ไง นี่ไงของเล่นมาแล้ว ของเล่นมาแล้วตอนนี้ตอนนี้ เอ้ยโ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 อ้ยคึกคักคึกคักเลยคึกคักเลย คึกคักเลย โอ้ยดึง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 อ่ะดึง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  มือมืองอข้างหนึ่งด้วยนะเหมือนชกมวยอ่ะ <laughs> เหมือนยับอ่ะเหมือนยับอ่ะเออเวลาชกมวยอ่ะงอข้างหนึ่งอ่ะ ดูความอ้วนของข้าวใหม่ <laughs> นั่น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 ดูนั่นดูนั่นดูนั่น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เหมือนเหมือนงอมือไว้ข้างหนึ่งอ่ะ คอยยับเหรอลูกยับเหรอฮะเล่นชกมวยเหรอ เล่นชกมวยเหรอ เอ๊ะทำปากเนี่ยทำปากมันตอนเล็กๆเลยเราอะฮะ เอออ้าปากหวอมันตอนเล็กๆเลยล่ะลูก ตอนนี้ตอนนี้ขาเบลเลอร์เลยลูก ขาเบลเลอร์เลยอุ้มแล้วหนักมากเลย ตอนเนี้ย <laughs> คึกคักมากเลยชอบเขาชอบอยู่บนที่นอน <laughs> ครับครับ ครับครับ ชอบอยู่บนที่นอนนะ ชอบอยู่บนที่นอนนะ เล่นเองเลย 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 ดูขาดูขานี่ขาเบลเลอร์เลย <laughs> ขาสั้นๆ ขาสั้นๆ <laughs> มีความสุขจังเลยดูเขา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  มีความสุขมากเลยนะคะ อันนี้ นี่ อือ อือ อื อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงเยอะมากโอ้ยตีลังกา <laughs> ตีลังกา พอแล้วเดี๋ยวตกเตียง พอแล้วนะ อ่ะเล่นเองเดี๋ยวตกเตียงลูกตีลังกาตกเตียงอันนี้ <laughs> สนุกกะลูกสนุกกะพักก่อนพักก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่พักก่อนนะ ไม่หลับตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่ง <laughs> ทำหน้าทำหน้า ทำหน้า ลูกชายล่าของแม่เนี่ย จับอะไรจับแมลง จับแมลงเหรอ อ่ะไปเดินลูกเดินเดินหาข้าวใหม่ เดินไปหาข้าวใหม่เด้อ หาข้าวใหม่ครับเนี่ยข้าวใหม่นอนตรงนี้ นี่เห็นไหมข้าวใหม่เล่นอยู่ตรงนี้ ข้าวใหม่เล่นตรงนี้อ่ะให้เสียเดินหาข้าวใหม่ครับลูก เดินครับ อืมเก่งมากเก่งมาก ไปหาข้าวใหม่กัน ไป ไปเดินหาข้าวใหม่กันครับ หาข้าวใหม่กันครับอ่ะก้าวลูกก้าวเออ ก้าวขา เออหาข้าวใหม่กันครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงข้าวใหม่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับ อืมอืมอืม นิดนึงก็ถึง นิดนึงก็ถึง นิดนึงก็ถึงครับ เอ๊ถึงแล้ว ถึงข้าวใหม่แล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ถึงแล้วครับ